รงนี้มันจะรู้ก่อนที่จะไป
ใช่เหรอ แล้วเราถ่ายหน้าตัวเองอะนะ
อ้าวแล้วทำไมแกไม่กลับกล้องกลับตรงไหนวะเนี่ยเหรอ
<laughs> นี่
โอ้โห
ตายแล้ว
เออเอา
อ้าวมา เอาเราถ่ายหน้าตัวเองหน่อย
อะไร
อ้าวพอแล้ว
กล้องไง
ได้ยินเสียงไหม น้ำไอ้โพดดู YouTube ให้หน่อยดิ จามตาม ว่าเสียงมัน ว่างปะล่ะ
มันไม่ได้ว่ะ
ใครไม่ได้
กล้องมันยังเอียงอยู่เดี๋ยว มันยังไม่เริ่มใช่ไหมนี่
เริ่มแล้วช่างมันไม่เป็นไร
มันเอียง
เอาไปกัน
ต้องเอากล้องออกใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่พี่ทำข้อมือตรงๆดิ
เอาข้อตรงก็ไม่ตรง
นี่
เห็นไหมมันเอียง
มันเอียงไหนพี่ก็มายืนตรงๆดิ
เอาเนี่ย กล้องตั้งศูนย์มันเอียงเห็นเป้าเดี๋ยวต้องดึงออกใหม่ตัวเนี้ย
หรือว่าดึง
ดึงออกใหม่ดึงออกใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ย
เออก็ดีขึ้นนิดนึง มันยังเอียงอยู่เห็นปะ
ช่างมันให้ลูกค้าดูแบบตีลังกาไง
อันนี้เอายังเนี่ย
เอาแล้วหนูเปิดตั้งนานแล้ว
ไม่เห็นมีใครดูเลย สวัสดีครับ
โพสได้ยินปะ โอเค
ฮัลโหล
พูดทำไมไม่อยู่นี่
รู้แล้ว
โอเคค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเจ้าตาสไตล์เหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะน้องเจ้าจะพามาดูแคปค่ะเกียร์ออโต้นะคะคันนี้จะเป็นแคป XLS ค่ะเป็น XLS ที่เป็นแคปกระบะเปิดได้นะคะมาดูกันเลยค่ะว่าน้องจำแต่งอะไรบ้าง ด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือไม่ได้แต่งไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ นี่สวยไหมล่ะ ไฟนะคะก็จะเป็นแบบไฟ LED นะคะตรงนี้นะอันนี้ก็ใส่กรอบ ครอบไฟหน้านะคะนี่ให้มันรับกับกระจังหน้านะสวยไหมล่ะ โอเคนี่มีไฟด้วยตรงนี้นะคะเป็นไฟอัตโนมัตินะคะตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะนี่ตรงนี้ โอเคค่ะก็มาด้านข้างนะคะคันนี้นะคะก็เป็นแคปเปิดได้เนอะอันนี้ก็เปลี่ยนแม็กนะคะเป็นแม็กขอบ20ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นยางซูแม็กนะคะ ยางซูแม็ก ยางอะไรวะพี่ ยาง MT หรือ AT
AT ครับ
อันนี้จะเป็นยาง AT นะคะ
นิ่มนวลนิ่มนวล
นิ่มนวลแบบนิ่มเลยแล้วก็พร้อมยกอีก2นิ้วนะคะคันนี้ยกไหม หรือมันสูงอยู่แล้ว มั่นใจหน่อย อ่ะสรุปยกไม่ยก
ไม่ยกไม่ยกมันใส่แม็ก20ไปเฉย
อ๋อมารุ่นนี้ก็คือไม่แต่มันเหมือนยกเลยนะ
ยกก็ยก
ไปหนึ่งถามพี่ขวัญนะพี่ขวัญอันนี้ยกปะ
เออยกแหลมมาถึงล้น ถ้าไม่ยกมันติดแม็ก20อ่ะ
<laughs> หนักเลย เดี๋ยวไปวนทางนู้นดีกว่านะคะ เพราะว่าตากล้องเราเป็นตากล้องมือใหม่นะคะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ ชอบพื้นที่กว้างๆอ๋อ
แสงมันดีมันไม่มืด
แสงดีกว่าทางนี้ อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นยาง เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ จับคู่มากับยางซูแม็กนะคะ เป็นยางซูแม็ก AT นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275/55 นะคะ นี่ซีรีส์ยางจะอยู่ตรงนี้เลย หรือลูกค้าอยากเอา-24 -44 ออฟ0อะไรอย่างนี้ก็ทักถามน้องจามได้เลือกลายแม็กได้นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทอร์โบนะคะ อันนี้เครื่องจะอยู่ที่ 2,000 เทอร์โบนะคะ แล้วก็ 2.0 นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 794,000 บาทรุ่นนี้ กระจกนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยมากเลย คันนี้ พูดผิด คันนี้ก็จะเป็นสีบอลนะคะ สีบอลหรือสีเทาอะ
บอลเงิน
เป็นสีบอลเงินนะคะ อันนี้เราก็ใส่ที่ครอบตรงนี้กันรอยเล็บด้วยนะคะ นี่แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็คือติด4ชิ้นเลย มีตรงแคปด้วยติดให้ โอเค ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกระบะ liner แล้วนะคะ นี่ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยค่ะ ซื้อรถกับน้องจามก็มีกระบะ liner แถมอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ รุ่น XLS คันนี้นะคะ ก็จะมีบันไดหลังตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ปีนได้เลย ง่ายมากแต่ว่าจามปีนไม่ได้นะนี่เพราะว่า มันสูงมาก โอเค ด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้อไฟท้ายด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตรงนี้สวยเลย รุ่นนี้นะคะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงโลโก้ค่ะ เขาก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะ นี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ จะมีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์ มีไหมเซ็นเซอร์ อันนี้ไม่มี อันนี้ถอยหลังไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ มีแต่กล้องถอยหลังเนาะ โอเค รอบรถก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจามพาไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในสวยแค่ไหน ไปดูกันเลย มาเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ พี่มาทางนี้เลย คันนี้ก็คือ เย็บเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่ ภายในของเราจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีด ขนาดหน้าจอนะคะ 10 นิ้วสวยมากเลย พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ นี่ แล้วจอเรือนไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ8 หรือ 10 ไม่แน่ใจ น่าจะอยู่ 2 อันนี้แหละค่ะ กุญแจนะคะ ก็จะมีให้ 2 ดอก ดอกหนึ่งจะเป็นรีโมท ดอกหนึ่งจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ อันนี้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะเป็นแคปเปิดได้อย่างนี้เนาะ ก็จะแถมไปเลยพรมแบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะแคปค่ะ นี่ลำโพงก็จะมีคู่หลังด้วยนะคะ นี่ ดังมาก แล้วก็จะมีคู่หน้าตรงนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คันนี้ เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ ชอบไหมคะ กระบะแคป XLS คันนี้ ถ้าเกิดชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจามด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดเร่งด่วนรีบเร่งอยากรู้แคมเปญเดือนนี้มีอะไรบ้างน้องจามสามารถโทรเข้ามาหาน้องจามได้เลยนะคะ 0655804422 นะคะ วันนี้จามขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แน่ใจว่าคน